รถราคาถูกที่สุดเข้ามาแล้วได้เป็นรถ ห้า ประตูสวยๆเลยนะคะ ภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ที่มีออปชันเยอะที่สุดนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้ได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ได้ชุดแต่งสปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกตัวที่สามมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครมองหารถราคาแสนต้นๆแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ศูนย์รวมรถมือสอง ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย กว่าคันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงมีรถอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถ ห้า ประตู นานๆทีเขาจะเข้ามานะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตสามารถออกรถฟรีดาวน์คันนี้กันได้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบแปด นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางมิราจได้เป็นทะเบียนนี้เลย เก้าหนึ่งศูนย์สอง ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าผ่อนแบบสบายๆนะ ลูกค้าที่มีรายได้อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กมาให้นะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยางเสื่อมสภาพเปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ให้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับตัวถังรถมาให้ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ มือจับนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้เลยนะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของภายในนะคะ คุณลูกค้า ระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่มพุชสตาร์ท พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านใส่เครื่องเล่นซีดี แอร์อนาล็อกคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่ง ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ โครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มองหารถราคาถูกๆนะ คันนี้เลยมีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์เขาเรียกว่าแอร์อนาล็อกมาให้นะคะ เย็นสบายมาก เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้อีกด้วย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานพวงมาลัยสามก้านสวยๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงแค่ สามพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครอยากได้รถผ่อนถูกๆสบายๆนะคะ คุณลูกค้าเอาไว้ขับไปเที่ยวในเมืองก็ได้ ตัวนี้คือประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวด้วย ได้เป็นรถห้าประตูอีกด้วย ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือมือจับสีเดียวกับตัวรถ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้มีลำโพงทุกอย่างมีตัวล็อกเด่งมาให้ด้วยนะ เบาะหนังเบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็สติกเกอร์มอกของเขาจะอยู่ตรงด้านข้างมาให้สามารถสแกนหรือเช็คในส่วนของตัวรถได้เลย ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบสี่ เอ้ย ตัวนี้แม็กน้อยนะ คือตัวนี้คือถ้าวิ่งอ่ะ ลูกค้าสามารถอ่าวิ่งไม่ต้องเร็วมากนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ได้ตัวประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวด้วย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สาม ไฟทับทิมนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังมีมาให้นะสำหรับคันนี้นะอ่ะในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งาน ชุดไฟท้าย แอล อี ดี มาให้ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ กว้างขวางมากๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำอยู่ตรงกลางมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะสามแสนขอโทษค่ะสำหรับคันนี้นะคะหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะสำหรับตัวนี้ถูกมากละลดราคาไม่ถึง สองแสน ผ่อนแค่ สามพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ ตัวล็อกเด็กกระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าของเขา นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คู่มือต่างๆเขามีมาให้ครบเลย ทั้งสำเนารถแล้วก็ตัวนี้เป็นรถมือเดียวไหมอ่านี่รถมือเดียวนะคะ รถมือสอง รถมือเดียวเลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเล่นซีดีเรียบร้อยได้นะคะ แอร์เย็นมากลูกค้าลองขับรถ test drive กันได้นะสำหรับวันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำก็มีมาให้อีกด้วยกระจกแท้เดิมจากโรงงานเช่นเดียวกัน โครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียว เรามีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะสำหรับคันนี้นะ Mitsubishi นะคะ Mirage หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพัน สิบสอง นะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบสอง ไปใช้งานเลยนะคะ กับราคาอยู่ที่ อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะ จะมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตง่ายๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลย ชุดไฟหน้าของแท้ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ชุดไฟหน้าของแท้จุดแต้มสี ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาสติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ตแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีกอไม้ นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ยังไม่พอมีการ warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วันอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถราคาถูกๆลูกค้าที่มีรายได้ หมื่นสองพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบแน่นอนนะคะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบสอง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ขอรายได้ หมื่นสองพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัท ธุรกิจส่วนตัวข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ สามารถออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพ และรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะจะพาพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ